โอ้ก็ บอกอะไรนะ ก็วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะกับพี่อ้ำค่ะก็ความสำเร็จของเขาในวันนี้นี่คือ ขนาดแอฟเองไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะแต่มาถึงแล้วยังรู้สึกว่าดีใจแทน มากแล้วก็ เนี่ย จะเริ่มไปขายที่จีนแล้วนะอะไรแบบนี้ โอ๊ยเหรอดีเก่งจังเลยอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้มาเห็นภาพแล้วว่ามี dealer จีน มาเต็มเลยทุกคน ใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งรู้สึกปลื้มแล้วก็ภูมิใจในเพื่อนมากว่าเพื่อนเก่งมากจริงๆค่ะ
อย่างที่จีนเองเราก็แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันคนจีนรู้จักเราเหมือนกันอะไรเงี้ยวันนี้มีคนจีนเข้ามาขอถ่ายรูปเยอะไหมคะพี่
ก็ค่ะก็มีก็คือจริงๆแล้วแฟนคลับจีนก็มีพร้อมพี่อ้ำเนี่ยแหละค่ะคือเรียกได้ว่า เราได้แฟนคลับจีนมาจากตั้งแต่เรื่องจำเลยรักค่ะ
เออ
ก็เป็นคู่ขวัญกันมาตั้งแต่โอ้จะ10 ปีแล้วมั้ง <laughs> จนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ้ำมากค่ะ
อืม
อย่างพี่แอฟเองยังเห็นวันนี้คือก็ยังหุ่นแบบเป๊ะมากเลยพี่เป็นคุณแม่แบบแต่ตัวเล็กมาก
เป๊ะอยู่อืม
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรมาหรือเปล่าคะ
ต้อง
อันนี้คือเป็นการลดรีดน้ำหนักหรือไง
ดูแลดูแลยังไงทำไมถึงได้แบบผอมบาง
ใช้ชีวิตปกติทุกอย่างค่ะเพราะทุกวันนี้คือเวลาดูแลตัวเองไม่มีอยู่แล้วอะค่ะก็ต้องทั้งดูแลคุณลูก
อืม อืม อืม
คุณสามีนิดหน่อย <laughs> แล้วก็ทำงานค่ะ
เออ
อย่างตอนนี้อ้ำพี่อ้ำกับพี่นัทเขามาเป็นผู้จัดละครแล้วเขามีทาบทามแอฟมาเล่นบ้างปะ
ไม่อืม
เขาก็มีถามแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ตอนนี้แอฟก็ยังไม่ได้กลับมาทำงานเต็มตัวค่ะก็อย่างที่บอก
กลับมาใหม่แล้ว
ก็ทำได้ทุกอย่างยกเว้นงานที่เป็นระยะยาวค่ะอาจจะยังไม่พร้อมค่ะ
ยังไม่ใจอ่อนกลับมาเล่น
ยังคุณปีใหม่ยังไม่ปล่อย
คิดถึงไหมครับพี่แอฟ
คิดถึงค่ะคิดถึงมากก็ทุกวันนี้ก็ยังคุยกับอ้ำคุยกับพี่นัทก็ยังถามแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเห็นเบื้องหลังการถ่ายอะไรก็คิดถึงค่ะ
คิดถึงไหม อันนี้หลัก
คิดถึงบรรยากาศกอง
อันนี้หลักๆติดน้องปีใหม่หรือว่าสามียังไม่อนุญาตฮะ
โอ้ยสามีบอกขอเชิญเลยค่ะ
เออ
ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเรากำลัง plan ที่จะมีน้องคนที่สองต่อเลยหรือเปล่า
ก็ด้วยค่ะจริงๆก็คือก็อยากมีต่อค่ะ
อืม
น่าจะเป็นในปีนี้ไหมคะแอม
ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็คือแล้วแต่เขาอะค่ะเพราะก็เหมือนคนแรกก็แอฟก็ไม่ได้ได้ง่ายๆอะไรแบบเนี้ยก็เลย ไม่แน่ใจว่าจะได้เมื่อไหร่
ยังคงอยากได้เป็นช่วงตรุษจีนปีหน้าไหมครับ
ค่ะตรุษจีนปีหน้าอาจจะไม่มันไม่ทันแล้วว่า
เออ
ได้เริ่มไปเช็คสุขภาพอะไรอย่างนี้เพื่อเตรียมตัวแบบ
เช็คตลอดค่ะเช็คตลอดค่ะก็
ช่วงนี้คือมีปล่อยตามธรรมชาติแต่ว่ายัง
ค่ะค่ะก็ธรรมชาติค่ะ
พี่แอฟค่ะ
เพราะจริงๆก็อยากได้ธรรมชาติเหมือนคนแรก
เออพี่แอฟค่ะตอนนี้เหมือนช่วงเราว่างๆอย่างเงี้ยมีผู้จัดละครส่งบทมาให้เราอ่านบ้างไหมคะให้เราเลือกอะไรอย่างเงี้ย
คือแอฟอยู่ต้องบอกก่อนว่าแอฟอยู่กับอาจิมมยุรฉัตรนะคะอยู่ภายใต้การดูแลของอาจิมมยุรฉัตรแล้วก็พี่สมรัก
อืม อืม
ก็คือก็มีอะไรก็อัปเดตตลอดอะค่ะก็เลยจะรู้กันว่าโอเคตอนนี้แอฟยังไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยยังไม่มีค่ะ
เออแล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังว่างจากงานละครยาวอีกสักพักหนึ่งเลย
ก็อีกสักพักนึงค่ะ
ใหญ่
นอกจาก คือไม่ได้ว่าจะปิดไม่รับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากว่าถ้ามันเป็นโปรเจกต์สั้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีรับเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ออกตัวเอง <laughs> ถ้าอย่างนั้นคือทำได้ค่ะหมายถึงว่าด้วยลักษณะงานค่ะ
อย่างเรื่องบทนะคะรับเป็นบทแม่อะไร
โอ้ยบทแม่เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไหมอ่ะ <laughs> บทแม่เล่นมาตั้งแต่20กว่าแล้วไม่เป็นไรเล่นได้หมดค่ะ
ไม่ซีเรียสใช่ไหมคะถ้าสมมติบทบาทเราจะโตขึ้นกว่าเดิม
อ๋อมันต้องเป็นไปตามวัยอยู่แล้วค่ะอันนี้คือจริงๆแอฟว่าสำหรับนักแสดงทุกๆคนนะคะอยากได้บทที่มัน เขาเรียกอะไรที่มันดีที่มันมีผลกับหมายถึงว่าเราได้แบบว่าพัฒนาการแสดงของเรามากกว่าค่ะอันนี้มีคุณค่ามากที่สุด
อืม
แอฟแอฟจ๋าตอนนี้สัญญาแอฟกับช่อง3ยังมีอยู่หรือเปล่า
ยังมีอยู่ค่ะ
เหลืออีกเยอะไหมน้องแอฟ
เหลือยังเหลือกี่ปีอะฮะแอฟ
ก็2 ปี2 ปี 3 ปีค่ะค่ะ
ทางช่องไม่แบบว่ายื่นบทอะไรมาให้บ้างเลยเหรอครับ
ก็เราบอกอยู่แล้วว่าตอนนี้ยังขอพักก่อนนะคะค่ะแล้วก็คือก็ก่อนหน้านี้แต่ก็นานแล้วนะคะก็ได้มีการคุยอย่างเป็นทางการกับพี่สมรักค่ะก็คือมีอะไรก็คือช่อง3น่ารักอะค่ะมีอะไรแอฟก็กล้าที่จะพูดคุยหรือว่าเรียนปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะ
หลังๆนี่มียื่นงานอะไรมาให้งานอีเวนต์ยื่นมาให้ช่องอะไรเงี้ย
อ๋ออีเวนต์ปกติก็รับเองอยู่แล้วค่ะค่ะ
ปีนี้ไปถ่ายปฏิทินกับช่องไหมฮะ
ไม่ได้ถ่ายค่ะไม่ได้ถ่าย
หลายๆคนก็เหมือนเป็นดราม่าขึ้นมาว่าทำไมพี่แอฟไม่ได้ถ่ายปฏิทินช่อง 3
ว่า ถ่ายเออ
อ๋อแอฟก็เข้าใจนะคะในส่วนหนึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นว่าก็เราไม่ได้มีผลงานในปีนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรจะให้คนที่เขามีผลงานถูกไหมคะ
แต่หลายคนอยากเห็น
เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะโปรโมทละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แอฟเข้าใจค่ะ
ไม่น้อยใจ
โอ้ยรุ่นนี้แล้วไม่เป็นไร
แต่คือไปมีแฟนคลับหลายคนอยาก
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่นึกถึงแล้วก็เป็นห่วงค่ะก็คือแอฟคิดว่าก็ถ้าวันหนึ่งได้กลับไปเล่นละครก็เราก็ต้องได้ถ่ายมันก็คือมันเป็นปกติของคืองานก็ส่วนงานนะคะอันนี้แอฟเข้าใจผู้ใหญ่ค่ะ
ปีใหม่เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
<laughs> คึกมากคึกจนแม่ผอมเลย <laughs> ค่ะ
ก็พาออก
รายการ
เริ่มออกงาน
รายการ
ค่ะก็พอดีผู้ใหญ่ติดต่อมาค่ะแล้วก็มีสินค้าที่แอฟเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะค่ะก็เลยพาไปออกรายการแล้วก็คือเราก็ลองรายการนึงแล้วเขาไม่ได้ ค่ะเขาไม่ได้งอแงหรือเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเขาสนุกก็เลยมีต่อมา ค่ะ
ดูพิจารณาดูงานให้น้องยังไงครับเวลาจะพาไปงานนี่
แม่มองตรงจ้ะเนี่ย
คือตอนนี้พาไปออกรายการค่ะแต่ว่ายังไม่เคยพาไปงานที่เจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เคย
โฆษณาค่ะกับงานโฆษณา
กับงานโฆษณาตอนนี้ก็คือมีคุยอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงที่จะถ่ายอะค่ะ
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ งานโฆษณา
ก็ไม่ถึงขนาดเยอะหรอกค่ะก็เรื่อยๆค่ะ
มันเลือกให้น้องยังไงคะพี่แอฟว่าอย่างนี้รับได้อย่างนี้ไม่รับเลย
คือก็เลือกอยู่นั่นแหละค่ะตอนนี้เลยยังไม่ได้รับอะไรสักอย่างค่ะ
หรือเขาแบบรอโตก่อนเขาก็จองตัวไว้ก่อนเลยไหมหรือว่า
คือก็ที่มีที่คุยไว้อะค่ะว่าคือไม่รู้พูดได้หรือเปล่าคืออย่างเป็นพรีเซนเตอร์นมดูเม็กซ์อย่างเงี้ยค่ะก็มีการคุยกับลูกค้าไว้ว่าถ้าอีกหน่อยถ้าน้องจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยเป็น condition ที่คุยกันอีกทีอะไรอย่างงี้
อันนี้คือบอกต่อระยะยาวเอาไว้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างไฟล่ะคะเวลาไปถ่ายตามรายการอย่างเงี้ยไฟค่อนข้างแรงเหมือนกัน เรากลัวน้องเรื่องสายตาอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อก็พยายามบอกทีมงานไว้ก่อนค่ะว่าทีมงานก็จะเข้าใจว่าน้องยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะดูแลเรื่องทั้งเรื่องของ timing ทั้งเรื่องของไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีเช็คไฟเองเลยไหมคะคุณแม่
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกค่ะทีมงานทุกคนน่ารักเขาก็จะดูแลเรื่องพวกนี้ให้
เราฟีดเยอะไหมพี่แอฟเวลาไปออกแบบทีวีออกกองอะไรแต่ละครั้งกับน้องปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะต้องแบบกำหนดเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องรายละเอียด
ด้วยความโชคดีด้วยมั้งคะส่วนใหญ่จะเจอทีมงานของรายการต่างๆซึ่งเขาค่อนข้างเข้าใจอยู่แล้วอะค่ะบางทีเขาเป็นห่วงมากกว่าที่เรานึกถึงเสียอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบถ้าน้องงอแงจะแบบมีใครมารับตรงไหนทันทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเท่าที่ไปถ่ายมาก็ยังไม่เคยงอแงนะคะอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือ
พ่อเขาเป็นห่วงเยอะไหมครับคุณพ่อว่าไงบ้างพี่สงกรานต์ว่าไงบ้าง
อะไรนะคะ เขาก็ขำ <chuckles> เขาก็ขำว่าคือพออย่างที่บอกอะค่ะน้องไปออกแล้วน้องเขา
เออ
happy ก็การก็ไฟเขียวค่ะคือเราไม่ได้แบบไปฝืนอะไรลูกค่ะ
อันนี้ต้องอนุญาตพี่สงกรานต์ก่อนไหมคะว่าแบบอยากจะมาออกรายการนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่คุณแม่ใหญ่สุด
เออ
คุณพ่อห่วง
<laughs> สำหรับเรื่องลูกนะค่ะ
คุณพ่อห่วงไหมคะว่าต้องมาเจออะไรภาวะการทำงาน
คือคงคิดว่าถ้าแอฟคิดว่าผ่านถ้าแอฟคิดว่าโอเคคุณสงกรานต์เขาก็เชื่อใจค่ะเพราะว่าปกติแอฟจะเป็นคนขี้กังวลมากกว่าคุณสงกรานต์อยู่แล้วอะค่ะ
โอเคนะ
โอเคครับ